ซี ที baby yeah ไม่จำเป็นต้องบอกว่ารักเธอวันหนึ่งเธอจะทิ้งฉันไป อย่าบอกกับฉันว่ารักเธอใจเธอยังต้องแบ่งให้ใครถ้าหากว่าเขาคนนั้นเข้ามาเธอก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินออกไปจากฉันดีกว่าไม่ต้องทำเป็นเสียน้ำตาจำเป็นต้องบอกว่ารักเธอวันหนึ่งเธอจะทิ้งฉันไปอย่าบอกกับฉันว่ารักเธอใจเธอยังต้องแบ่งให้ใครถ้าหากว่าเขาคนนั้นเข้ามาเธอก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินออกไปจากฉันดีกว่าไม่ต้องทำเป็นเสียน้ำตาต่อให้ฉันจะรั้งแต่ก็คงจะไม่นานให้เธอไปหมดแล้วเพียงแต่เธอไม่ต้องการเธอเคยบอกวันนี้มันจะดีกว่าเมื่อวานแต่ฉันรอกี่วันแล้วเธอไม่เคยโทรเข้ามาอาจจะเป็นเพราะฉันทำ